อย่าคิด อย่าคิดแบบนั้นพี่แกล้อเล่นน้องอย่าตกใจอย่าตกใจ
เธอไปไหนไม่รอดแล้วตอนเนี้ย
น้องใจน้อง
Enemies ahead!
จะออกก็ออกไม่ทันแล้วครับไปไหนไม่รอดแล้ว
Enemies ahead!
เฮ้ยมีตี้หนึ่งมีตี้หนึ่ง
กระโดดออกแล้วนะ
เอาเธอออกทำไมเนี่ย
โอ้
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
น้องไม่ต้องกลัวพี่น้องได้ยิน
กลัวทำไมเนี่ย
ไม่ได้เดินโดนใจออกมาทำไงอะเธอ
ใช่ใช่
น่ากลัว
ไม่ต้องกลัวน้องไม่ต้องกลัว พี่แกล้อเล่นน้อง
ยังไงอะเราดันเขาเลยไหม
ฮะอะไรพี่
เห็นไหม แบบ
ไม่เป็นกลัวน้องพี่แกล้อเล่นนี่
อ๋อไม่ไอเรื่องนั้นเขาเลิกกลัวแล้วพี่
เดี๋ยวอย่าวิ่งหนีพี่น้องไม่ต้อง
<laughs>
ไม่ต้องตกใจน้องไม่ต้องตก
เรื่องนั้นเขาเลิกกลัวแล้วตอนนี้เขากลัวคนแล้วตอนนี้อยู่ข้างในเต็มเลย เฮ้ยนี่ขอปืนนี่ขอปืนนี่ เราเข้าข้างในไหมฮัลโหลเข้าป่ะ
อืม
เข้าป่ะ
ไม่ได้ข้างใน
power อะ power อะเข้าไหม ทำไม
เดี๋ยว
ไปดิ
โอ้
กลัวโดนหลอกเข้าห้องอะเต้ย
นี่เดี๋ยว กูโดนจับตา
<laughs>
ไม่ได้เลยพี่
จะโดนจับขาทำไงอะ
พี่มันจะคิดอะไรมากเนาะ
อ๋อไม่เป็น
ไปผู้หญิงคนเดียวห้าเธอ
ไม่ต้องห่วงอยู่กับน้ำไม่ต้องห่วง
ต้องตกใจน้องต้องตกใจอะไร
เดี๋ยวน้ำปกป้องเอง
นั่นแหละน่ากลัวดิ
โอ้ยอะ <laughs> เรียบร้อยพี่
อืม ไม่ต้องตกใจน้องไม่ต้องตกใจ
ไม่ต้องอัพปืนเยอะนะเสียดายปืนไม่ต้อง
อืม
ข้างบนข้างบนบน
ข้างบนหลังคา
ไม่ใช่
อืม
ชัดชัดชัด
รวยด้วย
ข้างล่าง
งามรำมัน
ข้างล่างเธอข้างล่าง
โอ้ยมีคน บางอาจ มันต้องเสีย ตามนะพี่น้องตามนะ
เธอตัวหนึ่งเธออีกตัวเดียว
เอ้ย จิบายแล้ว
ใจเย็นนะ ใจเย็นตัวเดียว เออ
พี่กำลังมาพี่
แม่งกูนอนอยู่มึงก็ยังมายิงกูเนาะ
ไหนจะแบก
ไม่ทำไมไม่ยิงน้องเต้
แบกแล้วไม่ใช่เหรอ
ย
มันอยู่ไหน
อะไรเนี่ย
มันไหนพี่มันอยู่ไหน
เอา
Thank you.
<laughs> ไอคนเจ็บจะตายดูคนมาที่หลังเต้ยเต้ยดูคนมาที่หลัง
โอ้ย
เก็บของ
โอ้ย
เก็บของหมดแล้วเต้ย
เดี๋ยว ไม่มีอะไรเลยคิดดู ไม่มีอะไรเลย
โฟเอ็มโฟตรง เนี้ย
Marked an enemy's death crate.
โอ้เออนี่ไอ้นี่มันก็อัพแล้วอัพหนึ่งโอเค
อืม ผมก็รู้แล้วว่าตัวเองมันต้องจุบปีน้ำอยู่แล้วเชื่อผม
เออใช่ใช่ใช่
ไม่ต้องทำหน้าที่ให้ผมเก็บของคน
เออ
โอ้
เออ
เข้ามาเพื่อ
<laughs>
เพื่อก็จะเข้ามาเพื่อทีเดียวเพื่อ
เขาก็บอกอยู่ว่าเขาเข้ามาเก็บของไม่เห็นแล้วเมื่อกี้
เออ
<laughs> เราจะตาย
ผมไม่ได้มาช่วยชุบอะไรไม่ใช่
เราจะตายอยู่แล้วเข้ามาเก็บบ๊อบบ๊อบบ๊อบ
รู้เนี่ย
ถ้าหนูโดนไปด้วย
เฮ้ยนุ่มไอ้นุ่ม
อยู่ไหมถามหน่อย
ไหนวะ
ที่โดนไปด้วย
น้องใหญ่นุ่ม
เอาพี่
พี่ชายชาติทหาร
พี่เขารอชุบไงพี่เขาก็บอกอยู่บวกไม่เก่งแต่ว่าเวลา support ดีที่สุดเขาบอก
พี่จะไม่ยอม พี่จะไม่ยอมให้น้องตายหรอก เออ เออ เป็นแบบ แต่ย้ายเข้าทางพี่นะยิงกี้เตะเลย
Awesome.
เวลาเราคนอื่นโดนนะทำไมพี่ต้องให้เราไม่เจอพี่จะ
อ่ะ อ๋อพี่บางทีพี่ขี้วะน้องกับเพื่อ
คืออะไรเหรอ
บางทีถ้าพี่ขี้พี่ก็
<laughs>
เชื่อไม่ได้จะไปโรคพี่ก็แล้วบางทีกัดโรคพี่ตัดพี่กัดก็กำลังจะชำระล้างน้องพี่น้องต้องเข้าใจเวลา
อ๋อ ไม่น่าแล้วมันถึงรู้อ่ะ
ไม่รู้เรื่องเขาพูดเลย
เออ
ผมเปิดไมค์ทั้งหมดนี่หว่าเมื่อกี้ ไอ้ตี้เมื่อกี้เราเอาอยู่อ่ะเออ
เออ มันรู้เลย
เออ
อืม
ความลับของเธอไม่อยู่แล้วตอนเนี้ย
เออ
แบ่งให้คนอื่นหมด
เออ
แม่งมันเอาไปหมดเลย
เป็นน้ำมาเยอะ เนี่ย เป็นน้ำเจ้าจุดไอ้เติมมาผมมัดให้มา
มัน <laughs> มาเลยอ่ะ
<laughs> ตัวไอ้พี่ตัวนู้นตัวไอ้พี่ตัว เออโอ้ตังยังตั้ง 40 แมวก็ได้
อะไรบนอะไรบน บนอะไร
อ่ะเก็บตังค์ไว้เยอะๆหน่อยนะเก็บตังค์ไว้เยอะหน่อยนะเก็บไว้ซื้อผม
เรื่องสิน
ไปเอาไอ้ดอกใช่ไหมนิสัยไม่ดี
จ้าเอาก็เราก็บอกแล้วนี่เราก็บอกแล้วนี่ว่ามา
ใครอ่ะ
airdrop airdrop
บอกตอนไหนอะเธอไม่บอกว่าเก็บตังค์ไว้เยอะ
บอก บอกเมื่อกี้ ไม่ดิ มาสิ
ๆให้พี่เบอร์หนึ่ง ด้วย
อะไรน้อง
ยังจะไปยิงมันอีกนะมันถึงพื้นแล้ว airdrop อ่ะ
โอ้โหโดนยิงอยู่เนี่ยเอา
โอ้ขึ้นขึ้นขึ้น ก็บอดอ่ะปล่อย
ให้เราขับไหมเรามี skin อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวไหนอะสลับตรงไหนอะ
ขับอะไรอ่ะชนเลย
เอาเบรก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 
เอาสิ
มีคนไหมมีคนไหมอย่าเข้าไปที่ดอก
อ๋อฟาร์มัส
โอ้
โอ้เธอหวานเจี๊ยบโอ้เธอหวานเจี๊ยบ
อ้าวเธอไม่ลงใช่ไหมเราตาย
เอาบนไหนโดน
ซื้อซื้อซื้อเลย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 
อ๋อวัน
Please recall me.
อ่าเบอร์ซีออกจากตู้ละเบอร์ซีไม่มีตังค์ละ
เอามันอยู่ตรงไหนนะ
ก้อนหิน อยู่ข้างหน้าเธอเลย
โอเค
เดี๋ยวพี่น้ำผมขึ้นไปช่วย
นั่นไงเดียวอีกละ
นี่แล้วมันตั้งด้วยอยู่ อยู่ไหมอยู่ไหม เฮ้ยน้องขี่รถไปไงพี่ไม่เกี่ยวกูหวังวิ่งไปถึงน้องคิดดู
แม่งมึงฆ่าใคร ฮะ ฆ่าหัวเครื่องเหรอ ฮัลโหล
เดียวอีกละไอ้
อยู่กันตั้งแต่
เพื่อนอยู่ไหน
เบอร์ซีหนึ่งอ่ะ
เช้า
เพื่อนอยู่ไหนฮัลโหลเพื่อนอยู่ไหน
ไปชุบหน่อย
Please recall me.
จุบเลยเหรอ
พี่จัดการหัวเครื่องผมนะ
ได้ได้ได้
เอาไม่ต้องชุบ
โอ้ยเฮีย
เอ้ามันทำไมไม่ยิงอ่ะมัน
Help!
ตัวนึงทำไมไม่ยิงเอ้ย ยังไงอ่ะทำไมไม่ยิงอ่ะ
มันกลางมันกลาง
มันกลาง
ตัวมันกลาง มันกลางเครื่องมันกลาง
ตาย
อย่าเอ้ย
โอ้
Thanks.
ไหนพี่น้ำมาพี่น้ำซื้อมาก่อน
เอาตังค์หมดแล้วพี่เดี๋ยว
แล้วผมว่าไม่เจอเมื่อกี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีอีกตัวหนึ่งยิงผมอะ
เออตัวนี้ตัวไม่รู้เมื่อกี้
เดี๋ยวนะ
เอาพี่น้ำมานี่เอา
อ๋อข้างหลัง
โน่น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 
ข้างหลังข้างหลัง
โน่นหลังหลังหลังพี่นะ หน่วยตัวหลังนั้นผมก็มีนะไอ้หลังนั้นที่มันยิงผมเมื่อกี้
โอ้โหมันตามล่าผมแล้ว
มีตัวเนี้ยเมื่อกี้ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยยิงผมเมื่อกี้
Awesome.
ไปไหนไปไหน
Enemies ahead. Help!
ไม่ใช่ เอ้า ไปเงี้ยแล้วเตยโดนอีกแล้วมาเลยพี่น้ำพี่น้ำมาเลย แหมเรียบร้อยมีไงตัวสองตัวทำยาก่อนพี่ทำยาก่อน
ไม่ทานแล้วเธอ
ชุบไม่ทันเหรอ
โอ้200 กว่าไม่ทันนะ เอาตังค์จากพวกนี้พี่น้ำ ตังค์จากพวกนี้
แล้วมีคนปะตรงเธอมีคนไหม
มี มันไม่เห็นเรานะถ้าวิ่งมาน่าจะได้อะ
ได้เหรอ
เธอวิ่งมา
แต่ว่าตอนนี้เขาเจ็บมากเลยอะ
ไม่พี่นำไปเอาไอ้ของเทียบพวกนู้นก่อน
อ๋อเดี๋ยวเก็บของเก็บของเก็บของซื้อเอาซื้อใหม่ซื้อใหม่เก็บของซื้อใหม่
เนี่ยเออเนี่ยของมัน
เก็บของพวกมันอะ เพื่อนเบอร์สี่มีของปะ มีของปะ
ใช่ใช่มันน่าจะมีตังค์
มีตังค์ไหม
มีตังค์ไหมตังค์ครับเนี่ยตัวนี้ไอ้ตัวนี้ไม่ตายตัวนี้
เอา
เอาตังค์ก่อนเอาตังค์ก่อน
อีกตัวหนึ่งไปไหนวะมันตายอยู่ตรงไหนเนี่ย
โอ้ยัง
โอ้
Thanks.
ไอ้อยากเครื่องกู
เบอร์สี่เบอร์สี่ขอตังค์เบอร์สี่เบอร์สี่ขอตังค์
ว่า
เบอร์สี่ทิ้งตังค์หนะครับ
มันแล้วเว้ยดิ มาทุกคนตุ่มตุ่มตุ่มคนใต้คนใต้กันคนใต้
คนไทยคนไทยพี่คนไทย
คนใต้ได้ระวังภาษารู้เรื่อง
Thanks.
ลงมาเก็บของได้เลยของมันอ่ะเก็บเลย
อันนี้13ตัวก่อน เสียบเบ็ดดีกว่า มันจะหลุดครูชู่หรอวะพอเสียบเบ็ดถึง
แบตหมดเหรอพี่
เล่นไม่มันเลย ไม่มันจะหมดเดี๋ยว
อ๋อ
15แล้วเมื่อกี้ถึงเสียบอันนี้ที่ว่า หาไม่เจอผมปรับหมุนอยู่ชาร์จเบ็ดอยู่ด้วย
อ๋อมันชาร์จแบตมันจะอืดๆใช่ไหมเหนืดๆใช่ปะ
มันดูเพื่อนไม่เห็นเมื่อกี้มันคล้ายๆกับว่าเป็นติดอะไรประมาณนี้
อืม ไปเข้าวง ได้ของกันหรือยังเข้าวงกันเถอะ ยวบๆเลยเมื่อกี้ รู้สึกว่ายิงตั้งเยอะนะได้แค่3-4 คิวเองอะไรวะเนี่ย
อืม
<laughs> หรือว่าเป็นที่ความรู้สึกเราอะ ยิงไปเยอะอยู่นะ
เป็นไปได้ ไปคิดไปเอง
อ๋อ
ตัวนี้ยัง ไม่อยู่
ไปบวกกับตัวไหนก็เกือบแพ้มันอะ
ไปด้วย
โอ้มันเป็นงานแม่งวิ่งซิกแซกเว้ย ไอตัวเนี้ย
Marked a location.
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
เห็นอยู่นะมันอยู่บน
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านมี
บนก้อนหิน
อยู่ในบ้านมี พี่บาโวมา
ตรงนี้ตัว หนึ่ง
Watch out!
ตรงไหน น็อกปะน็อกปะ น็อกไหม ฮัลโหล
เอาเลยเอาเลย
น็อกไหมน็อกไหมเอาเลยเอาเลย โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
Awesome.
ข้างบนอ่ะข้างบนเป็นไง
น็อกน็อกแล้วหนึ่ง
โอเค
นกหนึ่งไงตัวเก่านกแล้ว
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้น เราต้องเข้าวงอยู่แล้วมาไปกันเถอะอ้าวตายเลย
Awesome.
เหลืออยู่อีกตัวหนึ่ง
ตายแล้วตาย
เต้เหรอ
มันจะชุบหรือเปล่า หรือบ้าน ตายปะ เออตายตายตายเอ้า
ไอ้ย่ามันก็ตายเลย
Help!
ที่เราซิ่งน็อกวง ไหวไหมพี่ เข้าวงก่อนเลยทุกคน
ไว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 
วงแรงนะเธอ
ทุกคนเข้าวงก่อนเลย
ไม่เล่นก่อนเลยเล่นก่อนเลยพี่น้องเล่นก่อนเลย
ไม่ชุบชุบชุบ
ชุบเลยชุบเลย
ลองชุบลองชุบ ถ้ามันไม่ไหวจริงๆค่อยว่ากัน
ไม่ข้างหน้ามันมีสองตัว
เออเอง
ข้างหน้านี่สองตัวเธอ
ไอ้เตยทำไมไม่มาชุบพี่เอง พอพี่ตัวยิงถึง
Thank you.
ไม่ทันลงเลย
Help!
ไปพี่น้ำเข้าไปวันเล่นเข้าไปกัน
โอเคพี่
เล่นก่อนเลยเล่นก่อนเลย
Watch out!
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นก่อนเลยครับเล่นก่อนเลย
เราไม่ทิ้งไว้เราไม่ทิ้งคนไว้ข้างหลังไม่ <laughs>
เอ้ยนี่เลยครับชายชาติทหาร
เข้ามาตายข้างในเดี๋ยวผมจะได้เก็บของ
เกือบตาย
อย่าขยับ พี่อย่าขยับ
Help!
หน้ามืดหน้า
เธอ
มืดแล้วอันไหน
Watch out!
จ๋าเดี๋ยวแป๊บ นึง
Watch out!
ใจเย็น
แป๊บอะไร อ่ะ
Watch out!
อยู่ข้างหน้าเธอเลย
ชุบพี่เราซิ่งอยู่ ชุบพี่เราซิ่งอยู่
Thank you.
โอ้ อยู่ตัวเดียวแล้วเธอ
<laughs>
Awesome.
อ๋อไอ้ปงปงปงไอ้ปงไอ้ปง
We're the best.
ไอ้ปงไอ้ปง
We're the best.
อ๋อมันกำลังจะเก็บของเธอ <laughs>
น็อกไปแล้วสองตัว เหลือตัวเดียว
แบกพี่เราซิ่งเข้ามาอยู่
โอ้โห
<laughs> น้าก็พูดอยู่นี่ไม่ได้ยินเหรอเมื่อกี้บอกว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังอะเราก็แบกเข้ามา
เออเธอเป็นคน